สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้จะมาหมักหมูย่างแบบง่ายๆกันค่ะ วันนี้จะใช้เป็นสันคอหมูนะคะ ประมาณครึ่งกิโล อันนี้สไลด์บางๆไว้แล้วนะคะ ก็อย่าให้หนามาก ก่อนสไลด์ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็วางให้สะเด็ดน้ำให้หมาดๆนะคะ ทีนี้เครื่องที่จะนำมาหมักก็จะมีพริกไทย 1 ช้อนชา ก็เกลือ 1 ช้อนชา ตำให้ละเอียดนะคะ ใส่กระเทียมตำพอหยาบๆค่ะ ทีนี้ก็ปรุงรสด้วยผงรสดีค่ะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ผงชูรสนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เนื้อหมูนุ่มขึ้น เครื่องปรุงถ้ามีรากผักชีก็ใส่ไปด้วยนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เสร็จแล้วก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ ก็หมักทิ้งไว้สัก 10-15 นาที แต่ถ้าใครรีบก็ย่างเลยก็ได้นะคะ วันนี้จะใช้เป็นเตาย่างไฟฟ้านะคะ ก็ค่อยๆย่างไปไม่ต้องรีบค่ะ ให้เนื้อหมูสุกทั่วกันดีนะคะ เสร็จแล้วก็หยิบใส่จานพักไว้ก่อนค่ะ วันนี้จะย่างกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ส่วนผสมน้ำจิ้มแจ่วก็จะมีหอมกระเทียมพริกขี้หนูแดงและก็มะเขือเทศ นำทุกอย่างไปคั่วให้สุกก่อนนะคะ อันนี้คั่วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็นำพริกลงตำก่อนค่ะ ใครจะใช้เป็นพริกแห้งคั่วก็ได้นะคะ ความละเอียดของพริกตามชอบเลยนะคะ ใส่หอมกระเทียมค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ ปิดท้ายด้วยมะเขือเทศ ลอกเอาผิวด้านนอกออกก่อนนะคะ ใส่ลงตำให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ในส่วนของข้าวคั่วจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ต้นหอมผักชีซอยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว จะกินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ ถ้าชอบก็ลองทำกินดูนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ